ำไมเราถึงบอกว่าเราต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งสสร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นที่มาที่ไปแบบนี้ค่ะ สองปีที่ผ่านมานะคะ เราอยากจะเรียกร้องอย่างนี้ค่ะว่าคนสองแสน สองแสนรายชื่อนะ ถ้าจำไม่ผิด เราลงลายมือชื่อกันเพื่อที่จะบอกว่ารัฐธรรมนูญต้องเขียนใหม่ ผ่านมาสองปีสิ่งที่เราขอให้ศาลรัฐธรรมนูญตอบหลายเรื่องนะคะ ตอบช้ามากเนาะโดยเฉพาะเรื่องประชามติ กว่าจะตีขิมค่อยๆ โน้ตทีละหนึ่งทีละสองทีละสามเนี่ย ไม่ออกมาสักทีจนมาวันนี้ค่ะ วันที่สิบกันยาที่ผ่านมาออกมาบอกว่าโอเคสามครั้ง รวบได้นะสองครั้งแรกรวบได้ แล้วก็มีครั้งที่สาม ก็ก็มึนงงอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นความมึนงงของคำวินิจฉัยของศาลแต่แน่นอนล่ะ เราไม่อาจก้าวล่วงนะ แต่เรามีสิทธิ์ที่จะบอกได้นะคะว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยนั้นของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ